เพื่อนคนนี้เขาน่ารักมาก เขาจะพาเราไปไหนเนี่ย เสียดายเราไม่มีท่าหัวใจเอาให้เขา จะไปที่ไหนกัน เขาจะไปไหน ไม่ท่าเราหรอ
อยากหยุดวันเวลาให้ฉันและเธอไม่ต้องเจอกันรำลาอยู่กับ
ลืมไปตามเขาดีกว่า เขาอยู่ไหนทำไมไม่เห็น
ฟ้าอ่อน
เขาตายแล้วหรอ เราตามหาคนอยู่ในคิดมาเล่นกับเรานะ